Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกันในรายการ Mellow Art and Culture พบกันได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ อยู่กับผมตั๊กวสุวรยางกูล จะคอยนำข่าวสารเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับแวดวงวงการศิลปะมาฝากคุณผู้ฟังกัน Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ เดี๋ยวนี้ทุกๆคนใช้เวลาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตกันเยอะขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแอปพลิเคชันที่คนนิยมใช้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube หรือว่า Twitter เนี่ยก็ได้รับความนิยมจริงๆ โดยเฉพาะแอปพลิเคชันที่เล่นวิดีโอได้อย่าง YouTube นั่นเอง เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เน็ตไอดอลหรือว่านักแสดงหลายๆคนนะครับก็โด่งดังจากการทำ channel ใน YouTube ซึ่งทราบข่าวมาว่าครีเอเตอร์แต่ละคนเนี่ยที่มียอดคน Follow หรือว่าคนติดตามเยอะๆ แล้วก็มียอดวิวเยอะๆเนี่ยก็ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำทีเดียวเรียกว่าทำเป็นอาชีพได้เลย เพราะฉะนั้นการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็จึงเป็นอะไรที่เป็นความฝันของใครหลายๆคนในยุคสมัยนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่อยากจะเป็นครีเอเตอร์หรือแม้แต่คนที่อยากจะเล่าเรื่องออนไลน์ YouTube ก็เป็น channel หนึ่งที่สามารถที่จะสร้างอาชีพให้กับพวกเขาได้ แล้วเมื่อวานนี้ครับเราก็ได้เชิญแขกรับเชิญคนหนึ่งมาพูดคุยเรื่องของ Beatbox กัน นั่นก็คือพี่เป็ดจาก Beatbox Club Thailand นะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เปิด Channel YouTube Channel หนึ่งแล้วมียอดผู้ติดตามถึง สามแสน กว่าคน แล้วเขาก็ทำรายการเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย ครับ ดี ไอ วาย นี่ก็คือ do it by yourself ก็คือถ้าว่าคุณทำอะไรแล้วประดิษฐ์สิ่งของได้ด้วยตัวเอง คุณก็สามารถทำได้ คือถ้าเขาทำได้คุณก็สามารถทำได้อะไรแบบนี้ครับ ก็คือเป็น channel ที่เล่าเรื่องราวง่ายๆ เรียบง่าย แต่ว่ามีความน่าสนใจทีเดียว ทีนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันว่าวันนี้เนี่ยที่มาที่ไปของ channel แบบเนี้ยที่พูดเรื่องของงาน ดี ไอ วาย งานประดิษฐ์ มันได้รับความนิยมได้ยังไง แล้วที่สำคัญมี secret อย่างหนึ่งที่จะเอามาบอกกันในรายการ ถึงเคล็ดลับในการที่เขาสร้าง channel นี้ขึ้นมา แล้วก็มีผู้ติดตามถึง สามแสน กว่าคน เขาเริ่มต้นยังไง step by step ครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเป็นครีเอเตอร์ใน YouTube กัน ถ้าว่าใครที่ทำงานที่จะต้องเล่าเรื่องของคอนเทนต์ผ่านทางสื่อออนไลน์ เป็นนักเล่าเรื่องทั้งหลายนะครับ ผมว่าถ้าฟังเรื่องวันนี้ของคุณเป็ดแล้ว เรื่องของ channel ที่เขาทำที่ชื่อว่าเป็ดเป็ดทีวีแล้ว อาจจะได้ไอเดียบางอย่าง เอากลับไปพัฒนาไปปรับปรุงงานที่คุณทำอยู่ หรืออาจจะคิดเห็นยังไงก็เป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์กันกันแล้วกันครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งครับ ที่เขาทำ channel ที่ชื่อว่าเป็ดเป็ดทีวีแล้วมียอด Subscribe มีผู้ติดตามถึง สามแสน กว่าคน แล้วที่สำคัญผมได้ยินมาว่าเขาทำ channel เนี้ยด้วยตัวคนเดียว ตั้งแต่ process ตั้งแต่การถ่ายทำจนถึงการตัดต่อจนถึงสุดท้ายเลย เขาทำทั้งหมดนี้คนเดียว แล้วใช้เวลาเป็นปีในการพยายามทำสิ่งนี้ขึ้นมา วันนี้ไปพบกับเขาครับ พี่เป็ดจากเป็ดเป็ดทีวีครับ
สวัสดีครับ เป็ดครับผม
ครับพี่เป็ด อยากให้เล่านิดนึงว่ารายการหรือ channel เป็ดเป็ดทีวีใน YouTube เนี่ยมันเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ หลักๆเริ่มต้นจากการทำ ดี ไอ วาย เนอะคลิป ดี ไอ วาย
อืมครับประดิษฐ์ของ
เออแล้วเราก็ ใช่ใช่ใช่ประดิษฐ์ของหรือของมาดูว่าแบบแบบปืนฉีดน้ำทำงานยังไงอะไรเงี้ยเออซึ่งจริงๆอ่ะมันจะทำแบบเป็นคลิปต่างประเทศก็ได้นะตอนคิดตอนแรกว่าแบบเราจะทำคลิปแบบไหนเราจะทำคลิปต่างประเทศก็ได้แต่ว่ามันจะขาดมิติความรู้ความเข้าใจที่เราอยากจะเผยแพร่ให้น้องๆได้รู้อะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าทำเป็นภาษาไทยดีกว่าแล้วเราให้ความรู้ในการประดิษฐ์ของคือคลิปประดิษฐ์ของเนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากตาม Facebook ตามอะไรเงี้ยเป็นคลิปสั้นๆแล้วแบบตัดเร็วๆอะไรเงี้ยคือเราเห็นความมหัศจรรย์แหละว่าเราสร้างขึ้นมาได้ไงแต่เราไม่รู้เลยครับว่าเขาคิดยังไงเขาถึงประดิษฐ์อะไรอย่างงี้ออกมาได้ผมก็เลยคิดว่าเออไอ้มิติตรงเนี้ยถ้าเกิดเราให้ความรู้ตรงนี้ไปมันจะเป็นประโยชน์มากๆกับคนดูอะไรเงี้ยครับ
อืมก็เรียกว่าเป็นรายการที่รวบรวมคลิปหลายๆอย่างที่เกี่ยวเกี่ยวกับการประดิษฐ์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแยกชิ้นส่วนปืนฉีดน้ำเอามาดูว่าข้างในมีอะไรหรือทำพัดลมซ่อมสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วก็
อ่า
ดี ไอ วาย หลายๆอย่างขึ้นมาให้มันมหัศจรรย์ขึ้น
ใช่ใช่อย่างอย่างที่เห็นอย่างเมืองนอกเขาจะมีแบบรื้อของแกะของผ่าครึ่งของเขาอยากจะรู้ว่าข้างใน iPhone เป็นยังไงหรือว่าข้างใน power bank เป็นยังไงผมก็เห็นแล้วคือมันบางทีมันก็ entertain ไปนิดนึงเราอยากจะให้ความรู้ด้วยว่าเฮ้ยเปิดออกมาแล้วโหข้างในมันมีกลไกอย่างนี้นะมันอัดลมเข้าไปตรงนี้มันฉีดออกมาอย่างนี้คือมันเสียดายแบบ airtime ครับของของสิ่งของเหล่านั้นน่ะคือไหนๆก็เปิดออกมาแล้วก็เข้าใจหน่อยแล้วกันว่าเออมันมีกลไกแบบนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะผมผมเป็นคนชอบในความแบบความเข้าใจอะไรบางอย่างเช่นอยู่ดีเราเห็นว่าปืนฉีดน้ำมันทำงานแบบนี้มันใส่น้ำเข้าไปตรงนี้แล้วมันอัดลมออกมาได้ไงมันพุ่งออกมาอย่างนั้นได้ไงอ่ะสงสัยไหม
ก็แปลว่าเป็นคนที่ชอบงานประดิษฐ์อยู่แล้วด้วยเป็นทุนเดิม
ใช่ใช่ชอบกลไกชอบงานประดิษฐ์เคยแบบประดิษฐ์ของนู่นนี่แล้วก็เรียนเรียนวิศวะ
อ่าที่มาที่ไป
อ่า ใช่ใช่เราเรียนวิศวะเราก็จะชอบเรื่องอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าพอพอไปทำงานเราก็ไม่ได้แบบใช้ความรู้ตรงนี้อย่างสร้างสรรค์แบบสุดๆอย่างที่เราชอบอย่างเงี้ยครับ
อืมก็เลยเริ่มต้นทำคลิปเกี่ยวกับการ ดี ไอ วาย สิ่งของต่างๆขึ้นมา
ใช่มันได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่เราแบบเออมีความสุขกับมัน
แล้วอย่างในหลายๆคลิปอะครับผมก็จะเห็นว่ามันจะมีคลิปนอกจากคลิป ดี ไอ วาย แล้วก็จะมีเรื่องของการชิมอาหารอย่างกินอ่ากินถั่วเน่ากินบะหมี่เย็นซึ่งมีคนยอดวิวยอดคนดูก็เป็นเป็นล้านล้านคนซึ่งอันเนี้ยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนถึงสนใจชอบดูอะไรแบบนี้หรือว่าทำไมถึงคิดจะทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาแล้วรู้ได้ยังไงว่าจะมีคนดูคลิปแบบนี้
จริงๆจริงๆเราประดิษฐ์ของไม่ทันครับ <laughs>
อ๋อนี่นี่เป็นความลับนะครับคือ
ใช่ใช่
ผลิตของไม่ทันก็เลยมีคลิปอาหารมาคั่น
ใช่เราก็เลยแบบอ่าลองชิมอันนี้เพราะประดิษฐ์ของบางทีมันใช้เวลานานเป็นวันสองวันสามวันอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วเราจะมาถ่ายทำมาตัดต่อยิ่ง YouTube เขาต้องการแบบลงคลิปถี่ๆนะเออแล้วก็ทำไงดีเราก็เลยเอาอันนี้ละกันลองรีวิวอาหารดู
อืม
ปรากฏว่าไออาหารที่เรากินมัน มันแปลกนิดนึง แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่แบบชอบกินของที่แปลกๆ น่าสนใจ แล้วก็มีแบบ ไม่แพงอะไรเงี้ยครับ คนดูก็จะอินกับเราว่าแบบ เฮ้ย มันมีของอย่างนี้ที่แบบในราคาไม่แพงอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ เราก็รู้สึกว่า เออ นำ นำเสนอได้ แล้วคนดูก็จะชอบ
อืมก็เรียกว่าอย่างหลายๆคลิปเนี่ยผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าน่าจะเป็นเด็กๆแล้วก็กลุ่ม target น่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานวัยเรียนนะครับทีนี้เราคาดหวังอะไรกับผู้ชมไหมครับที่เขาเข้ามาดูคลิปแล้วเราอยากจะบอกอะไรกับเขา
จริงๆเราตอนทำตอนแรกเราไม่รู้เลยนะว่า เฮ้ย เรากลุ่มเด็กเหรอ เด็กแบบเด็ก เด็กประถมอะไรเงี้ยครับ เราไม่คิดว่าเด็กประถมจะมาดูเราเยอะ แต่ว่าเราตั้งใจจะให้เด็กมัธยม ตั้งใจให้เด็กมหาลัยดู เพราะว่าเรา เราพยายามจะใส่ความรู้เข้าไปเนื้อความเข้าใจ เราไม่คิดว่าเด็กประถมจะเข้าใจแบบการทำงานของปืนฉีดน้ำได้ เราไม่เข้า เราไม่รู้ว่าเด็กประถมจะเข้าใจแบบ กลไกยากๆที่เราพยายามนำเสนอได้ แต่ว่าด้วยประชากรใน YouTube ครับ เรามีเด็กกลุ่มนี้เยอะ ซึ่ง ผมก็เชื่อนะว่า ว่าเราสามารถถ่ายทอดความรู้ที่มันยากๆอยู่ในระดับมัธยมระดับมหาลัยเนี้ย เด็กก็สามารถที่จะฟังรู้เรื่องได้
เรียกว่าดูคลิป ดี ไอ วาย ก็มีความสนุกแล้วในขณะเดียวกันก็เรียกว่าได้ความรู้ไปในตัวด้วย
ใช่ใช่
อืมนี่ก็เลยเป็นที่มาของการเกิดของรายการเป็ดเป็ดทีวี Channel
ใช่ เรา เราตั้งใจอยากจะให้ คนในประเทศครับ พัฒนาความรู้ด้านความคิดเชิงวิเคราะห์แบบ critical thinking อะไรเงี้ย อืม
อืมก็เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าใช้ YouTube หรือว่าใช้พวกแอปพลิเคชันทั้งหลายเนี่ยเพื่อในความบันเทิงอย่างเดียวอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเอ่อ edutainment ก็คือทั้งเรียนรู้แล้วก็สนุกสนานไปในตัว
แต่ แต่ก็ต้อง balance อ่า เราจะมา โอ้ความรู้จักอย่างเดียวก็ไม่ ไม่รอดนะครับ หมายถึงว่า <laughs> เรา เราต้อง balance ให้ดีว่า เออ เราต้อง entertain ด้วย เราก็ต้อง ลองทำนู่นนี่ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ลองทำ vlog ไปเที่ยว ลองทำแบบ ไปกินร้านอาหาร ลองหลายๆอย่างครับ ก็เป็นการฝึก skill ส่วนตัวด้วย แล้วก็
มาลงเอยโอเคกับงาน ดี ไอ วาย ที่สุด
ใช่ สุ- สุดท้ายแล้วเรามาตกตะกอนว่า เออ เรา เรา เรามาทางเนี้ย เป็นสิ่งที่ค่อนข้างเหมาะกับเราที่สุดแล้ว
ผมคิดว่าคงเป็นปัญหาคล้ายๆกันคือครีเอเตอร์หลายๆคนก็คง ในการที่จะเริ่มต้นทำ channel ของตัวเองก็คงคิดอยู่ว่าตัวเองจะจะเล่าเรื่องอะไรดีเรื่องอะไรที่เป็นตัวฉันแล้วฉันเล่าเรื่องอะไรได้ดีที่สุด ถ้าหากว่าวันนี้ลองฟังเรื่องของพี่เป็ดแล้วเราได้ไอเดียอะไรอาจจะเอาไปอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ว่าทำเรื่องที่ตัวเองชอบหรือว่าสิ่งที่ตัวเองถนัดก็น่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูสนใจได้เช่นเดียวกัน
อ่า ใช่ใช่ใช่
โอเคครับเรียกว่านี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ channel นี้นะครับ พูดคุยกันติดค้างกันในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือรายการนี้ทั้งหมดเนี่ยพี่เป็ดทำเองคนเดียวตั้งแต่ เรียกว่าเป็น pre-pro ช่วง production หรือ post production ทั้งกระบวนการเนี่ยพี่เป็ด ถ่ายเองตัดต่อเองทำเองทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
โอ้โหทำไมถึงเลือกใช้ choice นี้ครับ
ก็จริงๆเรา เราไม่ได้เลือกนะ เราก็อยากจะมีคนตัดต่อเพียงแต่ว่าไม่ ไม่ได้มีต้นทุน <laughs>
เรียกว่าเริ่ม เริ่ม เริ่มต้นจากตัวเองก่อน
ใช่ๆก็ง่ายๆเลยแล้วก็เริ่มแรกใช้กล้องมือถือเลย แล้วก็ใช้คอมเก่าๆที่บ้านเนี่ยครับ
อืม
เอามาตัดต่อก็จะช้า ช้ามากๆ อืม แต่มันมันก็ทำงานได้ เพียงแต่ว่าเราปลอดภัยไงครับ เรา เราไม่ต้องไปลงทุน
อืม อันนี้ผมจริงๆ พอฟังงี้ผมนึกถึงที่มาของซุปตาร์ของทางยูทูบเบอร์อย่างพี่บี้เดอะสกาที่ตอนแรกเขาก็ลงคลิปที่ถ่ายจากมือถือเหมือนกัน แล้วก็เรียกว่ายูทูบเบอร์หรือว่าครีเอเตอร์หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มต้นจากการทำแบบ low cost ก่อน ค่อยๆทำไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่คือ คือเราไม่รู้ไงว่าเรา เราจะเป็นที่นิยมไหม เออ
อืม
เราก็ต้อง test ไปเนี่ยครับ แล้วก็ทดลอง อยู่ดีแบบปุ้งปังลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเงี้ย ก็ไม่มีคนดู เราทำไงอ่ะ เราก็เสียใจอ่ะ เราก็ต้องเลิก นอกจาก นอกจากเราพร้อมลงทุนนะ
ก็เหมือนกับว่าค่อยๆค่อยๆดูก่อนว่าความพร้อมของเราเป็นยังไง แล้วก็กระแสตอบรับเป็นยังไง แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงไปเพิ่ม เพิ่มศักยภาพ เพิ่มอุปกรณ์ไปเรื่อยๆ
ใช่ ความเจ๋งของ YouTube จะมีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราลงคลิปไปอ่ะ แล้วถ้าเราได้คนกลุ่มคนดูกลุ่มหนึ่งนะ เราก็สามารถได้รับ feedback เดี๋ยวนั้นเลย แล้วคลิปต่อไปเราก็สามารถปรับปรุงได้เลยครับ เช่น เช่น เราทำแบบนี้คนดูชอบ เราก็สามารถที่จะซ้ำ topic นี้ไปได้ หรือว่าเราทำแบบนี้คนดูแบบไม่โอเคว่ะ เราเลิกทำแนวนี้ได้ เราก็สามารถได้รับ feedback ทันทีทันใดได้เลย หลังจากลงคลิป
อืม ก็เรียกว่าพอมี feedback มาเราก็สามารถที่จะปรับปรุงมันได้เลย ก็ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนางานเราได้ในทุกๆวินาทีเลยที่เราทำงานทำคลิปของเรา
ใช่ ใช่ อาจจะไม่ใช่วินาที อาจจะแบบทุกคลิป <chuckles> อ่า
คลิปต่อคลิป <chuckles> ครับผม ก็ต้องลงคลิปแบบ เอ่อ สัปดาห์ต่อสัปดาห์ไปอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
อืม แล้วทีนี้อย่าง อย่างการที่ทำ เอ่อ ทำงานอยู่ในยูทูบเบอร์มาหลายๆปีเนี่ย มีเคล็ดลับไหมครับ ทำไงถึงเรียกว่าทำให้คลิปมันดังหรือมันประสบความสำเร็จ
โอ้ ส่วนตัวผม ผมไม่ได้เน้นเรื่องความแบบความดังความอะไรขนาดนั้น เพราะว่าส่วนตัวผมยังเน้นเรื่องการเรียนรู้อยู่ เออ เรา เรายังเรียนรู้ที่จะทำคลิปหลายๆแนว เรายังเรียนรู้ที่จะได้ทดลองถ่ายทำแบบนู้นแบบนี้ แล้วก็เรายังมีความสุขกับการทำ ทำคลิปที่แบบ ทำคลิปที่ดีลงไปในสื่อครับ อ่า เพียงแต่ว่าเรา เรา ถ้าเกิดเราจะเน้นความดังความอะไรเงี้ย เราก็ฟีดคลิปไปเยอะๆ คลิปที่คนดูเยอะๆครับ มันก็จะมี มีท้ายอยู่ เราเรียน เราเรียนรู้ได้ครับ อืม
อืม ก็คือคลิปที่คนน่าจะนิยมมันก็ ก็มีโอกาสที่คลิปมันจะมียอดวิวสูงใช่ไหมครับ
ใช่ผม ผม ผมยังอยาก อยากมีความตัวของตัวเองสูงกว่าความนิยมในเชิงนี้อยู่ครับ
อืม เหมือนเราอยากจะบอกเล่าเรื่องราวหรือว่าแบบรสนิยมไลฟ์สไตล์เรามากกว่าลงไป
ใช่ เพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าวันดีคืนดีเราทำคลิปที่แบบไม่ได้เป็นตัวเอง แล้วเราดังขึ้นมาในแบบนั้น เราก็ อาจจะต้องทำแนวนี้ ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะมีความสุข เพราะว่าแต่ก่อนผมผมก็เป็นวิศวะไงครับ เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนตัวเองมาสู่การเป็นทำ YouTube อ่า เราก็อยากจะอยู่ในเส้นทางที่เรา เลือกอยู่ อ่า เราเราไม่ได้แบบ มุ่งไปสู่ว่าฉันจะรวยฉันจะอะไรมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ก็ไม่แน่ครับ หลังๆอาจจะแบบไม่มีเงินก็อาจจะ <laughs> อาจจะ entertain มากขึ้น อ่า
<laughs> อันนี้ก็คงแล้วแต่แล้วแต่ choice แล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็เรียกว่าคือปกติเนี่ยคนที่เป็นเน็ตไอดอลหรือว่าเป็นคนที่มาทำงาน ทำคลิปหรือว่า present ตัวเองลงไปเนี่ย ผมจะเห็นว่า character ของเขาเนี่ยมันจะแบบเรียกว่าจัดจ้านชัดเจนมาก หรือแบบตลกโปกฮาหรือว่าสวยไลฟ์สไตล์ไปเลย พี่เป็ดเนี่ยค่อนข้างจะมี character แบบเป็นนักประดิษฐ์สิ่งของมีดูเป็นความแบบ เรียกว่าไงล่ะ บ้านๆแล้วก็เรียบง่ายอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นมันมันเป็น choice จากการเลือกในความเป็นตัวของตัวเองอย่างนี้หรือเปล่าครับ
จริงๆอะจริงๆเรา เราเราเรียนรู้จากคลิปเราเลยนะ เราลองทำตามคนนู้นทำตามคนนี้ ลองไปเที่ยว แบบไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ เออ ซึ่งส่วนตัวผมก็เป็นคนประหยัด แล้วก็เป็นคนที่ชอบหาวิธีที่พลิกแพลง อ่า ให้อย่างเช่นแบบเราอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นที่ปกติซื้อในร้านเป็นร้อยใช่ไหม เราก็ลองทำเองดูซิ เฮ้ย มันได้รสชาติเหมือนกันด้วยราคาแบบสามสิบบาทอะไรเงี้ย มันมันก็เราชอบอะไรแบบนั้นที่ที่มันไม่ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะแล้วหรือว่าเราลองพลิกวิธีคิดนิดนึงแล้วเราได้แบบนี้เลยนะอะไรเงี้ย
อืม
มันก็กึ่งกึ่งประหยัดกึ่งกึ่งหาความ efficiency มากที่สุดเงี้ยครับพอเรา ไปทำไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยหรือว่าไปกินอาหารแพงๆเนี้ยเราก็รู้สึกได้ว่าแบบคนดูเขาก็ feedback เรามาผ่านยอดวิวเออยอดวิวมันไม่ไม่เยอะ
อืมเรียกว่าจริงๆอันนี้ก็เหมือนกับเป็นเป็นเทรนด์เหมือนกันนะฮะวัยรุ่นยุคใหม่ที่ที่ผมสัมผัสมาคือมันก็จะมีไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าวิธีการแบบ hack life คือแบบใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้นให้มันให้มันรัดขึ้นสะดวกขึ้นโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องพยายามมากเกินไป
อ่า
ก็เป็นอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งที่นิยมอืม
อืมอืม
ทีนี้ผมสงสัยว่าแล้วอย่างยูทูบเบอร์ที่เขาดังๆหรือว่า creator ที่เขาสามารถที่จะแบบสร้างตัวตนขึ้นมาในโลก YouTube แล้วได้รับความนิยมมากๆเนี่ย เขาเหล่านั้นมีแบบมีวิธีคิดยังไงหรือมีเคล็ดลับยังไงในการที่จะแบบสร้าง character ของตัวเอง
จริงๆจริงๆเราก็รู้จักตัวเองแหละแล้วก็รู้ว่าตัวเองมีดีอะไรครับแล้วเราก็ พยายามเอาสิ่งดีเหล่านั้นน่ะถ่ายทอดออกไปให้ ให้คนที่ทั่วๆไปให้เกิดประโยชน์ให้อะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆ YouTube มันก็เป็นสื่ออย่างหนึ่งเนอะเหมือนเรานำเสนอ อะไรก็ตามอ่าเราอาจจะนำเสนอตัวเราเราอาจจะนำเสนอวงการอย่าง beatbox ก็นำเสนอวงการอย่างผมก็นำเสนอแนวคิดของผมที่ มีแนวคิดในเชิงแบบวิศวกรอะไรเงี้ยเขาคิดยังไงแล้วเราก็ ถ่ายทอดออกไปผ่านแบบ ของเล่นผ่านแบบ ของที่ประดิษฐ์ออกมาอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเหมือนว่าเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไปให้สุดทางของมัน
ใช่ๆซึ่งซึ่งคนคนอื่นๆเขาก็จะมีสิ่งที่เป็นตัวของเขาครับแล้วเขาก็นำเสนอมาผ่านสื่อ YouTube นั่นแหละ
อืม ครับ ก็เหมือนกับว่าเลือกแล้วว่าฉันเป็นแบบนี้แหละ ตัวตนของฉันที่ฉันอยากจะนำเสนอ แล้วฉันก็พอใจที่จะเล่าแบบนี้ แล้วก็ไปให้สุดทางว่าเล่า
ใช่
เล่าไปในแบบนี้ เดี๋ยวอย่างน้อยก็ต้องมีคนที่ชอบแนวเราอยู่ดี
ใช่ก็ลองลองลองทำดูครับถ้ามันมีมันก็จะมีครับถ้ามันไม่มีก็จะไม่มี
<laughs> เราก็จะรู้เองด้วย ด้วยผลตอบรับจากผู้ชม
ใช่ๆ
อืม วันนี้ได้พูดคุยกับพี่เป็ดจากเป็ดเป็ดทีวีนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือเรื่องของการเลือกช้อยในการที่จะเป็นตัวของตัวเอง <laughs> แล้วก็เลือกที่จะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่ง ซึ่งอันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าไอ้ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย จริงๆใครการได้เป็นตัวของตัวเองน่าจะสบายใจที่สุดเนาะ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันบางทีในบางสถานการณ์ในการเป็นตัวของตัวเองก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเราประสบความสำเร็จในละใน character ที่เราเป็นตัวของตัวเองได้ นั่นก็ทำให้คุณได้สามารถที่จะทำงานที่คุณเองก็มีความสุข เพราะคุณก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่
ใช่ก็ต้อง balance balance ระหว่างคนดูกับเรา ไม่ใช่ว่าแบบตัวเองจ๋าเลยก็ไม่ไม่มีคนดูครับ
อืม อันนี้ก็เรียกว่าน่าจะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่พี่เป็ดยึดเป็นสิ่งที่ใช้ในการทำงาน YouTube เลย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์กันในช่วงนี้นะครับ กับ Mellow Art and Culture คุณผู้ฟังครับวันนี้เราได้ร่วมพูดคุยกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าพี่เป็ดจากเป็ดเป็ดทีวีนะครับ ถึงที่มาที่ไปแล้วก็เคล็ดลับในการทำงาน YouTube ของเขา สุดท้ายอยากให้พี่เป็ดเนี่ยครับฝากถึงครีเอเตอร์หรือว่าคนที่เล่าคอนเทนต์ผ่านทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน หรือว่าเป็นคนที่ต้องทำงานผ่านทางการสื่อสารแบบออนไลน์แบบนี้ ฝากถึงพวกเขาหน่อยครับว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับเขาบ้าง
ก็ จริงๆ สื่อออนไลน์มันเป็นอะไรที่แบบต้องผลิตออกมาเยอะๆนะหรือว่า อะไรที่แบบ เราก็ต้องคิดอะว่าเราจะผลิตอะไรจริงๆผมก็มีหลักนิดนึงว่า เออถ้าเกิด เราจะทำคลิปทำโพสต์ทำบทความหรืออะไรเงี้ยอย่างน้อยๆลองนึกภาพครับให้ให้มีคนคนหนึ่งมาเสพสื่อของเรา อ่ะอาจจะดูคลิปอาจจะอ่านบทความแล้วเขาได้ประโยชน์กลับไปครับเออแค่นั้นมันก็จะค่อนข้างเรียกว่า play safe ที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเราทำตลกปกฮาใช่ไหมคนมาอ่านแล้วไม่ได้อะไรกลับไปเลยปรากฏว่าไม่สนุกอีก ไอ้สิ่งที่เราทำอาจจะสูญเปล่าอ่าแต่ถ้าเกิดเราทำแล้ว มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาเขาไปใช้แล้วชีวิตเขาประหยัดขึ้นใช้แล้วเขาสามารถทำงานได้ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็เกิดประโยชน์แน่ๆครับแล้วก็จะรู้สึกดีกับเราว่าเอออย่างน้อยสิ่งที่เราทำมันมันไม่ได้สูญเปล่านะแล้วก็ play safe ได้ง่ายๆด้วยการทำสื่อที่มีประโยชน์
อืม อย่างน้อยก็เล่าอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับใครสักคนหนึ่ง
ใช่ๆแล้วก็จะรู้สึกโอเคขึ้น
อืม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นคำแนะนำสำหรับใครที่คิดจะเริ่มต้นเล่าเรื่องผ่านทางคอนเทนต์ออนไลน์หรือเป็นครีเอเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่อยากจะ ทำคลิปของตัวเอง หรือว่าอยากจะเล่าคอนเทนต์อะไรก็สามารถที่จะ ไปในแนวทางนี้ได้ คือมองถึงเรื่องของประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นกับผู้ชมไว้ก่อน
อืม
อย่างน้อยก็น่าจะมีประโยชน์กับโลกใบนี้
ใช่ ๆ
เอาละครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆใน Mellow Art and Culture นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เป็ดจากเป็ดเป็ดทีวีมาก สามารถที่จะฝากผลงานได้ที่ไหนครับผม
อ่า ครับ ก็มี YouTube Channel นะครับ เป็ดเป็ดทีวี แล้วก็มี Facebook มี ไอ จี ด้วย เป็ดเป็ดทีวีหมดเลยนะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยครับ แหม
ครับ ก็สามารถไปติดตามได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับผม แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของ Mellow Art and Culture แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะรับฟังย้อนหลังก็สามารถรับฟังได้ทาง Castbox Spotify ทาง YouTube Channel ช่อง Mellow เก้าเจ็ดห้า หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมโล เก้าเจ็ดห้า ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต หรือทางคลื่น Mellow เก้าเจ็ดห้า แบบนี้ก็ได้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เป็ดจากเป็ดเป็ดทีวีมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ แล้วกลับมาพบกับผมตั๊กวสุวรยางกูลได้ใหม่นะครับ ในทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เลยกับรายการ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะกันนะครับ สวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.